สวัสดีค่ะ วันนี้โฮมิสินและหญิงมาลีพาคุณมาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอีกแล้วค่ะ พามาดูโครงการที่อยู่อาศัยในเขตอำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ MyHome Kwamsook @ ม.วลัยลักษณ์สนามบินนะคะ พัฒนาโครงการโดยบริษัท MyHome Development จำกัดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น Developer เจ้าถิ่นของอำเภอท่าศาลาเลยค่ะ และที่นี่ค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ 5 แล้วนะคะ ในอำเภอท่าศาลาค่ะ ก่อนหน้านี้เคยพัฒนาทั้งทาวน์โฮมบ้านแฝดบ้านเดี่ยวและอาคารพาณิชย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหน้ามอวลัยลักษณ์ค่ะท่าศาลาวิลเลจ1และ 2 ที่จะมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและอาคารพาณิชย์ รวมถึงยูนิฟคอนโด at ม.วลัยลักษณ์ท่าศาลาด้วยค่ะสำหรับที่ตั้งของ MyHome Kwamsook @ ม.วลัยลักษณ์สนามบินค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนที่เชื่อมระหว่างท่าศาลากับสนามบินนครศรีธรรมราชค่ะ ใกล้กับแยกผู้ใหญ่ปลื้มนะคะ ที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับทางเข้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับชุมชนอำเภอท่าศาลานะคะ ตรงนั้นจะมีโรงพยาบาลท่าศาลาซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ร้านค้าร้านอาหาร รวมถึงตรงนี้เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองนครศรีธรรมราชได้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูโครงการข้างในกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มทางเข้าออกของโครงการนะคะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ มีกล้องวงจรปิด CCTV และรปภ.ค่ะ ส่วนการเข้าออกสำหรับผู้อยู่อาศัยนะคะ จะเป็นระบบบลูทูธและใช้คีย์การ์ดค่ะ ส่วนซ้ายมือของหญิงนะคะ บริเวณชั้น 2 เนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ และด้านในก็จะมีพื้นที่สวนนะคะ ให้คุณได้นั่งเล่นพักผ่อนด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ บรรยากาศภายในโครงการค่ะ ถนนกว้างอยู่ที่ 10 เมตรนะคะ และโครงการก็พัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณ 10 ไร่กว่าๆค่ะ มีบ้านทั้งหมด 49 ยูนิตนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณดูบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ซึ่งแปลงมาตรฐานนะคะสำหรับที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวาขึ้นไปค่ะสำหรับแบบบ้าน 2 ชั้นนะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 180 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ ประตูหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นประตูเลื่อนบานใหญ่สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ด้านในตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ 2 คันสบายๆ และที่สำคัญคือได้ที่จอดรถในร่มด้วยค่ะ ด้านข้างบ้านยังมีพื้นที่ดินเหลือนะคะ โครงการให้ปั๊มน้ำแท้งน้ำมาด้วยค่ะ รวมถึงระบบท่อกำจัดปลวกนะคะ พื้นที่สวนเนี่ยโครงการก็จัดสวนมาตรฐานไว้ให้ด้วยนะคะ ปูหญ้าแล้วก็มีปลูกต้นไม้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น terrace หรือว่าพื้นที่สำหรับถอดรองเท้าและใส่รองเท้าก่อนที่จะเข้าตัวบ้านค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ ที่สไลด์ออกซ้ายขวาแบบนี้ และมีบาน fix ทั้งซ้ายและขวานะคะ เปิดรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ และกระจกที่เขาใช้นะคะ ก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ ช่วยสะท้อนแสง UV นะคะกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ เข้ามาดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศในบ้านหลังนี้ โครงการออกแบบให้เน้นความโปร่งค่ะ ด้วยประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ ทั้งด้านหน้าบ้านข้างบ้าน 2 จุดและหลังบ้านค่ะทำให้บรรยากาศด้านในเนี่ยอยู่สบายมากขึ้นไปอีกค่ะสำหรับบ้านหลังนี้โครงการเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ถ้าบ้านมาตรฐานเนี่ยจะไม่ได้รวมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ จะมีผนังที่ติดวอลเปเปอร์ให้นะคะฝ้าเพดานจะสูงอยู่ที่ 2.9 เมตรค่ะ ส่วนพื้นจะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนพิเศษสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันด้านในเนี่ยพอคุณเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นมุมนั่งเล่นขนาดใหญ่ที่สามารถวางชุดโซฟารูปตัว L นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เดินนะคะ บริเวณหน้าทีวีได้อีกค่ะ ต่อเนื่องเข้าไปโซนด้านในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น Open Space ที่สามารถทำเป็นมุมเปิดโล่งก็ได้ หรือใครจะทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ตอบรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่าง แต่ถ้าใครจะเปิดโล่งแบบบ้านตัวอย่างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และมาโซนนี้ค่ะ Dining Area หรือว่ามุมรับประทานอาหารค่ะ สามารถวางชุดโต๊ะขนาด 4-6 ที่นั่งได้ค่ะ มุมนี้เชื่อมต่อกับ terrace ข้างบ้านนะคะ ที่จะเป็นพื้นที่สวนสีเขียว หรือว่าใครจะทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมบริเวณด้านนอกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ติดกับ Dining Area นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนที่โครงการกั้นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อย ด้วยประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้นะคะ เลือกเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ แยกส่วนกันชัดเจนใช้งานได้สะดวกค่ะ พื้นที่ใช้สอยของครัวเนี่ยก็ขนาดใหญ่นะคะ สามารถวางชุดเคาน์เตอร์ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน หรือว่าเป็นเตาไฟฟ้าวางเตาแก๊สได้ รวมถึงตู้ built-in ต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ และโครงการก็ออกแบบให้มีหน้าต่างบานเกล็ดค่ะ ช่วยให้แสงสว่าง แล้วก็อากาศถ่ายเทเข้ามาด้านในค่ะทำให้ไม่อึดอัด แล้วก็ช่วยระบายกลิ่นได้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านหลังบ้านเชื่อมไปที่โซนซักล้างนะคะ ซึ่งมาตรฐานความลึกโครงการให้อยู่ที่ 2 เมตรค่ะ ก่อนจะขึ้นไปดูชั้น 2 ค่ะ แวะดูฟังก์ชันตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องน้ำที่บริเวณชั้น 1 นะคะ โครงการแยกส่วนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ และชุดสุขภัณฑ์เนี่ยก็เป็นของคอตโต้ค่ะ โถสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นแบบชิ้นเดียวค่ะ สวยๆแบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะ บันไดนี่นะ โครงสร้างก็ให้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ พื้นผิวเนี่ยจะเป็นไม้เชอร่านะคะ แล้วก็มีราวจับที่เป็นอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ตรงโถงทางเดินบันไดนี่นะก็มีช่องแสงขนาดใหญ่ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้บริเวณนี้นะคะทำให้บ้านบริเวณชั้น 2 เนี่ยโปร่งสบายมากขึ้นไปอีกค่ะ ฝ้าเพดานยังให้สูงอยู่ที่ 2.9 เมตร เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนพื้นจะเป็นลามิเนตนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นและก็อยู่สบายมากขึ้นค่ะ มาดูฟังก์ชันนี้กันดีกว่าค่ะ จริงๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่ห้องนอนที่ 3 นะคะ แต่ว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ อยากได้แบบไหนบอกโครงการได้เลยค่ะ จะกั้นเป็นห้องนอนที่ 3 ก็ได้ หรือใครอยากจะเปิดโล่งแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวนะคะ ด้านหลังตรงนี้มีหน้าต่างบานใหญ่ให้ด้วยค่ะ ส่องเข้ามาด้านในนะคะทำให้อยู่สบายไม่อึดอัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom กันดีกว่า ตำแหน่งอยู่ทางด้านหน้าบ้านเลยค่ะ ด้านในห้องค่ะ คุณสามารถวางเตียง King Size ได้แบบสบายๆ และมันยังมี space เหลือสำหรับทำฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะข้างเตียงก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมทำงานเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านหน้าบ้านเนี่ย โครงการก็ออกแบบให้มีหน้าต่าง 2 จุดนะคะ บริเวณหัวเตียงค่ะ มีประตูบานใหญ่นะคะ เป็นกระจกค่ะ เชื่อมต่อไปที่ระเบียงด้านหน้าบ้านค่ะ ส่วนโซนด้านนี้ค่ะทำเป็นมุมแต่งตัวได้ค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะวางแบบลอยตัวเหมือนบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ มีพื้นที่เหลือๆเลยแหละสำหรับการใช้งานนะคะ ที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับห้องน้ำส่วนตัวที่แยกส่วนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนทางด้านหลังบ้านค่ะ เป็นพื้นที่ของห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งคุณสามารถวางเตียงได้ 3.5 ฟุตค่ะ และมีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ชั้นวางของรวมถึงโต๊ะนั่งทำงานหรือว่านั่งทำการบ้านก็ได้ค่ะ ที่นี่ค่ะนอกจากจะมีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ก็ยังมีบ้านเดี่ยวชั้นเดียวให้คุณได้เลือกอีกด้วยนะคะ สร้างบนแปลงที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถ น่าอยู่อาศัยมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในเขตอำเภอท่าศาลาค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์นะคะ MyHome Kwamsook @ ม.วลัยลักษณ์สนามบินค่ะ เดินทางง่ายใกล้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ใกล้อำเภอท่าศาลารวมถึงเชื่อมต่อเข้าเมืองนครศรีธรรมราชได้ไม่ยากนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการมาดูบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ